5 เรื่องสัตว์น่ารู้ในคลิปนี้ พี่ MhorKan ขอนำเสนอ ตรุษจีนนี้ 5 อาหารห้ามให้ในสัตว์เลี้ยง 1. ขนมไหว้ที่เป็นขนมหวานทุกชนิด 2. ก้างปลาหรือกระดูกสัตว์ต่างๆ 3. เมล็ดแอปเปิล 4. องุ่นหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากองุ่น 5. เหล้าและน้ำชา ทุกคนเคยรู้เรื่องราวเหล่านี้ไหมคะ ถ้าคำตอบคือไม่ มาค่ะ MhorKan จะเล่าให้ฟัง ในเทศกาลตรุษจีนหนึ่งสิ่งที่เราจะพบเห็นได้แน่ๆนั่นก็คือขนมไหว้ที่เป็นขนมหวานทุกชนิด และขนมหวานหลากหลายชนิดนี้นะคะล้วนมีความหมายที่เป็นมงคล เช่น ขนมจันอับหมายถึงมีความสุขตลอดไป ขนมเทียนหมายถึงชีวิตที่รุ่งโรจน์โชติช่วง ขนมบัวลอยจีนหมายถึงครอบครัวกลมเกลียว ขนมเข่งหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ขนมเปี๊ยะหมายถึงความเป็นสิริมงคล ขนมถ้วยฟูหมายถึงความเฟื่องฟู และยังมีขนมอีกหลากหลายชนิดที่มีความหมายดีๆที่ถูกนำมาใช้ในเทศกาลตรุษจีน เมื่อกินเข้าไปแล้วมีความเป็นสิริมงคลกับชีวิต บ้านไหนมีน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงก็คงจะนึกถึงและอยากให้เขากินด้วยใช่ไหมคะ แต่พี่หมอจะบอกเพื่อนๆว่าห้ามให้ขนมไหว้ที่เป็นขนมหวานกับสัตว์เลี้ยงเด็ดขาด เพราะในขนมเหล่านี้นะคะมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่มาก และหากสัตว์เลี้ยงของเรากินเข้าไปในปริมาณที่มากแล้วไม่ได้ออกกำลังกาย นี่แหละค่ะที่จะเป็นบ่อกเกิดทำให้เกิดโรคอ้วนและโรคเบาหวานได้ และในขนมบางชนิดก็มีการใส่ยีสต์เข้าไป ซึ่งเจ้ายีสต์เนี่ยแหละค่ะที่จะไปรบกวนระบบทางเดินอาหารของสัตว์เลี้ยง เพราะเมื่อกินเข้าไปแล้วจะก่อให้เกิดลมในกระเพาะอาหาร และมีผลต่อระบบการย่อยอาหารของสัตว์เลี้ยงตามมา ของไหว้ตรุษจีนประเภทเนื้อสัตว์ไม่ว่าจะเป็นเป็ดที่หมายถึงความสะอาดบริสุทธิ์และความสามารถที่หลากหลาย ไก่ที่สื่อถึงความสมบูรณ์ในหน้าที่การงาน หมูที่หมายถึงความมั่งคั่งและอยู่ดีกินดี ปลาที่หมายถึงเหลือกินเหลือใช้ กุ้งที่หมายถึงมากไปด้วยบารมีและผู้คนนับถือ ของไหว้อร่อยๆทั้งหมดนี้เมื่อกินเสร็จแล้วจะเหลือเป็นอะไรคะ นี่เลยค่ะ กระดูกหมูกระดูกไก่ก้างปลาและเปลือกกุ้ง ซึ่งสิ่งที่เหลือทั้งหมดนี้ห้ามให้ในสัตว์เลี้ยงเด็ดขาด ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะคะ ปัญหาที่สัตว์เลี้ยงมักมาพบสัตวแพทย์นั่นก็คือ ในบางตัวที่กินก้างปลาหรือกระดูกเข้าไปก็อาจจะไปค้างอยู่ที่เพดานปากทำให้เกิดการอักเสบตามมา หรือในบางตัวที่มีการกลืนกระดูกหรือก้างปลาลงไป ก็อาจจะไปทิ่มไปตามหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ส่งผลให้เกิดแผลตามมา และนอกจากการเกิดแผลแล้วนะคะ ก็อาจจะเกิดการสะสมของกระดูกเหล่านี้จนเกิดเป็นการอุดตัน ซึ่งการอุดตันของกระดูกเนี่ยแหละค่ะที่จะนำพามาซึ่งปัญหาสุขภาพต่างๆ มากมายในสัตว์เลี้ยง บางก็ต้องถึงขั้นมีการสวนอึเอากระดูกที่มันค้างอยู่ในลำไส้เนี่ยค่ะออกมา เพราะว่าเกิดเหตุการณ์สัตว์ไม่สามารถอึเองได้ และถ้าหากการสวนนั้นไม่ได้ผลก็อาจจะไปถึงขั้นที่ต้องผ่าตัด และถ้าการผ่าตัดนั้นไม่เป็นผลหรือเราปล่อยให้สัตว์นั้นเป็นนานเกินไป สัตว์ก็อาจจะเสียชีวิตได้ แอปเปิลในเทศกาลตรุษจีนถือเป็นผลไม้ที่มีความเชื่อที่ว่าจะปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บ ส่งผลให้สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ และแอปเปิลเนี่ยนะคะ ถือเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์สำหรับสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างมาก เพราะมีทั้งเบต้าแคโรทีน วิตามิน A วิตามิน C และมีเส้นใยไฟเบอร์ที่ช่วยในเรื่องระบบการย่อยอาหาร ดังนั้นในเทศกาลตรุษจีนเราสามารถให้แอปเปิลกับสัตว์เลี้ยงได้หรือไม่ คำตอบคือได้นะคะ แต่ให้ได้เฉพาะในส่วนของเนื้อแอปเปิลเท่านั้น อย่าไปเผลอให้ในส่วนของเมล็ดและแกน เพราะแกนแอปเปิลเป็นส่วนที่ย่อยยาก และเมล็ดแอปเปิลก็มีสารไซยาไนด์ที่ถือเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะถ้าหากได้รับในปริมาณที่มากจะส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถใช้ออกซิเจนได้ ซึ่งถ้าหากสัตว์ได้รับปริมาณไซยาไนด์ในปริมาณที่มาก ก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเป็นพิษแบบเฉียบพลันได้ โดยจะแสดงอาการชัก หายใจลำบาก เป็นอัมพาต ต่อมาจะหยุดหายใจและตาย ส่วนการได้รับในปริมาณที่น้อยแต่ต่อเนื่องก็จะส่งผลให้เกิดความผิดปกติต่อระบบประสาทได้ องุ่นแดงถือเป็นผลไม้ไหว้อีกหนึ่งอย่างที่เป็นที่นิยมในช่วงตรุษจีน โดยองุ่นแดงเนี่ยนะคะจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์และความเจริญงอกงาม โดยในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะคะก็จะนิยมไหว้ด้วยองุ่นแดงมากกว่าองุ่นเขียว นั่นก็เพราะสีแดงถือเป็นสีมงคล แต่ข้อมูลที่พี่หมอจะนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ไม่ว่าองุ่นจะเป็นสีอะไร หรือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากองุ่นอย่างลูกเกดก็ไม่ควรให้ในสัตว์เลี้ยง เพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ เพราะในองุ่นเนี่ยนะคะจะมีสารพิษที่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยง โดยการที่กินเข้าไปเพียงแค่ไม่กี่เม็ดก็อาจจะก่อให้เกิดอาการอาเจียน ท้องเสีย หรืออ่อนแรงได้ และถ้ากินเข้าไปในปริมาณที่มากก็อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะไตวายได้ ดังนั้นถ้าเกิดบังเอิญพบว่าสัตว์เลี้ยงของเรากินองุ่นหรือลูกเกดเข้าไป ต้องรีบนำพบสัตวแพทย์เพื่อทำการรักษา และที่สำคัญเพื่อประเมินภาวะการทำงานของไตด้วย น้ำชาและเหล้าถือเป็นของไหว้ตรุษจีน ที่แสดงถึงความเคารพต่อเทพเจ้าและบรรพบุรุษ โดยน้ำชาเนี่ยนะคะคือตัวแทนที่แสดงถึงความเคารพ ส่วนเหล้าแสดงถึงความอบอุ่น และทั้งสองสิ่งนี้ไม่ควรให้ในสัตว์เลี้ยงเพราะส่งผลเสียต่อร่างกายทั้งคู่ โดยในน้ำชาเนี่ยนะคะมีปริมาณคาเฟอีนในจำนวนมาก ซึ่งถ้าสัตว์เลี้ยงกินเข้าไปก็จะส่งผลให้เกิดอาการท้องเสีย หัวใจเต้นเร็ว กล้ามเนื้อกระตุก หอบ ชักเกร็ง และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ส่วนเหล้า หากสัตว์เลี้ยงเผลอกินเข้าไป จะทำให้มีอาการเดินเซ อาเจียน ซึม อุณหภูมิร่างกายต่ำ ซึ่งในบางรายอาจเกิดอาการโคม่าจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ฟังยาวๆกันไปเลยนะคะสำหรับ 5 เรื่องสัตว์น่ารู้กับหัวข้อตรุษจีนนี้ 5 อาหารห้ามให้ในสัตว์เลี้ยง เชื่อว่าหลายๆคนอาจยังไม่เคยรู้เรื่องสัตว์เหล่านี้มาก่อน ใครเพิ่งรู้เรื่องสัตว์เหล่านี้และอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกหมอหน่อยนะ สำหรับ 5 เรื่องสัตว์น่ารู้ครั้งถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร กดติดตามหมอการไว้เลยนะคะ